สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอการยืนยันด้วยบัตรประชาชนแทนรหัส PIN ที่ทาง YouTube ส่งมาให้เราหลังจากที่เรามีโฆษณาครบ สิบ เหรียญแล้ว และเรายังไม่ได้รับ PIN ที่ทาง YouTube ส่งมาให้นะครับ เราก็จำเป็นต้องยืนยันด้วยบัตรประชาชน ซึ่งการยืนยันจะเกิดขึ้นหลังจากที่ทาง YouTube ส่ง PIN มาให้เราตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ จนครบ สี่ เดือนเรายังไม่ได้รับรหัส PIN หก หลักนั้น เพื่อนำมายืนยันช่องของเรา โฆษณาก็จะถูกตัดออกไป วันนี้เพื่อนๆจะได้ชมขั้นตอนการยืนยันรหัส PIN ด้วยบัตรประชาชน ว่ามีขั้นตอนและวิธีการอย่างไร ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนให้ไปที่ Google Search หรือไปตามลิงก์ที่ผมจะวางไว้ด้านล่างนะครับ พิมพ์ Google AdSense จากนั้นคลิกเข้าไปเลยครับ ทำการล็อกอินด้วย Username Password ของ AdSense ที่เราผูกไว้กับ Google นะครับ เราก็จะมาเห็นหน้าตาหน้า AdSense หน้าการชำระเงินบัญชียืนยันของเรานะครับ หน้านี้เราก็จะเห็นเราส่งพินอ่าเขาส่งพินให้เราวันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะครับ เราไม่สามารถยืนยันได้เพราะเรายังไม่ได้รับนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปยืนยันด้วยบัตรประชาชนนะครับ หลังจากที่เราทำการขอมาแล้วทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ เราก็ยังไม่ได้รับพิน ตรงนี้นะครับเรายืนยันขอให้ครบ สี่ ครั้ง หลังจากนั้นทำการยืนยันด้วยบัตรประชาชนมาที่จุดสามจุด คลิกมาแล้วเลือกคำว่าช่วยเหลือ คลิกเข้าไปเลยครับ นี่จะเป็นการยืนยันที่อยู่พินและโทรศัพท์ ก็คือหมายเลขประจำตัวรหัสพินของเรานะครับ เราจะยืนยันด้วยบัตรประชาชนนะครับ เขาก็จะบอกว่าข้อหนึ่งการยืนยันพินรายได้ของเราก็ต้องครบแล้วนะครับ ข้อสองเมื่อได้รับพินแล้วให้ป้อน ยืนยันที่อยู่แต่เรายังไม่ได้รับ เขาบอกว่าเรามีเวลาทั้งหมด สี่ เดือนนะครับ ถ้าเราไม่ยืนยันเขาก็จะตัดโฆษณาของเราให้ผ่านมาเลย มาด้านบรรทัดสุดท้ายเนี่ยหากพบปัญหาเกี่ยวกับการยืนยันที่อยู่ โปรดไปที่ การยืนยัน พินนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนเลือกเข้ามาที่เครื่องมือแก้ปัญหาพิน ครับคลิกเข้าไปตรงนี้ นะครับ นี่เป็นส่วนสำคัญที่เราต้องตอบคำถามหมายเลขประจำตัวบุคคลพินของเราการยืนยันเราบอกให้อ่านข้อแรกเลย รายได้ของคุณสูงกว่าเกณฑ์การยืนยันพินใช่ไหม อ่าก็สูงเกิน สิบ เหรียญ นะครับอ่านแล้วก็ตอบคำว่าใช่ สำหรับข้อแรก คำถามข้อที่สองคุณได้รับพินของคุณหรือยังตอบเลยเรายังไม่ได้รับ มีใช่กับไม่ใช่เราเลือก นะครับ เราก็คลิกคำว่า ไม่ใช่ นะครับ ครับคำถามข้อที่สาม คุณได้ขอพินทดแทนไปสี่ครั้งแล้วใช่ไหมเนี่ยที่ผมบอกว่าเราก็คลิกขอให้ครบสี่ครั้ง นะครับเขาก็จะขึ้นมา ให้เรา ขอพินทั้งที่เราไม่ได้รับ นะครับ คุณได้ขอพินทดแทนสี่ครั้งแล้วใช่ไหมเราก็ต้องตอบว่าใช่ นะครับหลังจากนั้น เราก็จะไป สู่ อีกหน้านึงเนี่ยก็บอกคุณมีเวลาสี่เดือนนับจากวันที่มีการขอพิน ครั้งแรกในการป้อนพินเข้าบัญชีหากคุณยังไม่ได้รับพินผ่านไปสี่เดือน โฆษณา ในหน้าของเราก็จะหยุด ทันทีเพราะว่าเรามีโฆษณาเข้าแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะตัดโฆษณาถ้าสี่เดือนเรายังไม่ยืนยันตัวตนไม่มียืนยันพินเนี่ยให้คลิกต่อไปเลยโปรดติดต่อเราเนี่ยคลิกตรงนั้น นะครับแล้วก็จะพามาสู่อีกหน้าสำคัญเลย นะครับเราก็ป้อนชื่อของเราเข้าไป ครับโปรดทราบว่าเรายังให้คุณยันยืนยันพินของคุณไม่ได้จนกว่าจะครบสามสิบวันครั้งที่สี่เนี่ยครบสามสิบวันแล้ว นะครับ เราก็กรอกเข้าไปได้เลย ใส่ พิมพ์ชื่อของเราเข้าไป ครับ เราก็ดูให้เรียบร้อย ขอให้เรียบร้อยให้ครบสี่ครั้งไว้เราจะได้มา ยืนยันด้วยบัตรประชาชนได้นะครับ ป้อนชื่อเข้าไป นะครับในส่วน email address ตรงเนี้ยของ Gmail เขาขึ้นมาให้เราเลย ก็คือเราทำการล็อกอิน Google AdSense ไว้ตามขั้นตอนข้างต้นที่ผ่านมา ต่อไปรหัสเผยแพร่โฆษณานะครับ ให้มาดูที่นี่เลย นะครับ ไปที่หน้าแรกเนี่ยคลิกด้านซ้ายมือขีดสามขีดนั่นนะ นะครับ คลิกเข้ามาเราไปดูที่การชำระเงินหรือบัญชีก็ได้มาดูการชำระเงินก่อน มันก็จะมีรหัส เผยแพร่โฆษณาให้เราเห็นเหมือนกัน นะครับ เราจะ Copy ตรงนี้ไปก็ได้เนี่ยที่ขึ้นต้นด้วย พี ยู บี ตรงนี้ครับ เนี่ยตรง พี ยู บี ขีดแปดหกขีดศูนย์ห้าศูนย์อะไรตรงเนี้ย นะครับ ก็ เป็นรหัสที่ต้อง Copy ไป หรือจะมาที่หน้าตรง ภายใต้หัวข้อบัญชีก็ได้ มาตรงนี้เลยทีเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง Copy หน้านี้ เพื่อเอาไปใช้ยืนยันร่วมกับบัตรประชาชนด้วยนะครับเนี่ยรหัสเผยแพร่โฆษณา ตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยวหน้านี้ผมก็จะ Copy ไปไว้ให้เป็นไฟล์รูปภาพ ไว้สักหน้านึง หนึ่งภาพ นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลย ก็ไปคลิก Control Print Screen นี่ก็คือ Copy หน้าจอว่างั้นแหละ หวังว่าเพื่อนๆก็ทำกันได้ หลังจากนั้นก็มาเปิดด้วย Paintbrush นะผมใช้ Paint แล้วกัน ใช้ตัวอื่นก็ได้ Paintbrush แล้วก็ Paste วางไว้ นะครับ แล้วก็ ตัดเอาเฉพาะส่วนนี้ นะครับ ตัดเอาเฉพาะส่วนนี้ก็พอ นะครับ ก็ถือว่าครอบคลุมรายละเอียด บัญชีของเราแล้ว นะครับ เมื่ออยู่หน้านี้ ก๊อปปี้ไว้เรียบร้อยแล้ว เราได้ภาพบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะ กับหน้านี้สองหน้าที่เราจะส่งไปยืนยัน ขอรหัสพินทดแทนเพราะเราไม่ได้รับ นะครับ เดี๋ยวจะกลับไปหน้า Google AdSense เพื่อ Copy รหัส ผู้เผยแพร่โฆษณา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผม เก็บไฟล์หน้านี้ไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวจะปิด ผมใช้ พี ยู บี แล้วกันตัว ไอ ดี ซี ที่เห็นนั่นคือ Identification Card บัตรประชาชน ก็โอเคนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทำการ Copy รหัสผู้เผยแพร่โฆษณานี้ไว้ นะครับ Copy เราก็ไปฟิลที่กรอก ยืนยัน PIN เลย แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ นะครับ รายละเอียดที่กรอกก็เท่านั้น นะครับต่อไปเป็นขั้นตอนการแนบไฟล์ บัตรประชาชนกับ รูปภาพที่เราเก็บไว้เมื่อกี้เนี่ยรูปภาพบัตรประชาชนกับ รายละเอียด รหัสเผยแพร่โฆษณานะครับเดี๋ยวให้ไปสองหน้า การยืนยันนะครับบัตรที่ทาง Google YouTube เขาต้องการก็คือบัตรประจำตัวหน่วยราชการที่ออกให้ หรือว่ารายการเคลื่อนไหวทางบัญชีใบแจ้งหนี้ค่าโทรศัพท์ใบเสร็จค่าเช่าอะไรพวกนี้ก็สามารถเอามายืนยันได้สำหรับประเทศอื่น นะครับส่วนของเรานี้ให้ใช้บัตรประชาชน นะครับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็อ่านดู นะครับ ก็เลือกไฟล์เข้าไปนะครับทำการเลือกนะครับ ผมเอาไปสองไฟล์ไฟล์ที่เก็บไว้ ไปดูสิครับ ไอ ดี ซี เนี่ยบัตรประชาชนก็แนบเข้าไป หนึ่งไฟล์ ส่วนไฟล์ที่สองเป็นไฟล์ พี ยู บี เนี่ยก็คือรายละเอียดเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ นะครับ ได้ไฟล์ที่สอง เรียบร้อย ในการกรอกรายละเอียดและแนบไฟล์ยืนยันด้วยบัตรประชาชน นะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกส่งเอกสารเลยนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าแบบฟอร์มถูกส่งด้วยทีมสนับสนุน AdSense เรียบร้อยแล้วเราพยายามติดต่อภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางครั้งอาจจะใช้เวลานานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับรอมาทั้ง สี่ เดือนแล้วรอไหวนะครับรออีก สี่สิบแปด ชั่วโมงย่อมได้ได้แน่นอนไม่ต้องห่วง เรารอคุณเสมอ YouTube นะครับ ในระหว่างนี้โปรดไปที่ฟอรัม AdSense อย่างเป็นทางการนะเขาก็จะมี มีลิงก์ให้เราด้วย นะ เราเพิ่งเปิดดูด้านบนนะครับ ตรงนี้ เราเพิ่งเปิดหน้า AdSense ของคุณซึ่งมีข้อมูลในการปรับเปลี่ยนในแบบของคุณเกี่ยวกับบัญชีเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จในการใช้ AdSense เวลาอ่านไปบางทีก็จะงงๆอยู่เหมือนกันนะภาษาของเขา เราก็คลิกเข้าไปเลย เราก็จะมาเห็นเนี่ยตัวตนของเรานะครับ ชื่อช่องของเรารหัส Gmail รหัสเผยแพร่โฆษณาเนี่ยคือหน้า AdSense ของเรา ที่เขาพยายามสื่อสารกับเรานะครับ เราลองดูสถานะพิน สถานะการชำระเงินอะไรพวกนี้ เราไปสถานะพินสิครับ ลองคลิกดู เห็นไหมครับ สถานะพินเขาบอกว่า waiting verification กำลังรอการยืนยันจำนวนการป้อนพินเราศูนย์ครั้งเราไม่เคยป้อนเลยจำนวนวันที่นับจากการโพสต์ส่งพินให้เราเกิน สามสิบ วันละตามที่เขากำหนดนะครับ เราไม่ได้รับพินทดแทนกดอ่านการภาพรวมการยืนยันพินก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถือว่าเราเรียบร้อยเสร็จขั้นตอนในการยืนยัน รหัสประจำตัวพินของเรา เราก็ยืนยันด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบในการยื่นเรื่องแล้วการแนบเอกสารนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมอีกหน้าต่างนึง เราก็จะสังเกตเห็นเวลาเราเข้ามาที่ Google AdSense นะครับ ด้านบนเราจะเห็นว่าคุณมีเวลาเหลือในการยืนยันพิน ไม่ถึงหนึ่งเดือน หากพ้นกำหนดไปแล้วโฆษณาของคุณจะหยุดทันทีนะครับ Google เขาก็จะไม่วางโฆษณาเข้ากับช่องของเราแล้วนะครับ นั่นคือเกิน สี่ เดือน นับจากวันแรกเลยที่เขาส่งพินให้เรานะครับ ถ้าเราไปดูอีกหน้าอื่นเราก็เห็นว่าการชำระเงินหน้าที่สองนะ การชำระเงินให้แก่คุณถูกระงับไว้ เนื่องจากคุณยังไม่ได้ยืนยันที่อยู่ของคุณ ก็ถูกต้องนะครับ ก็เป็นไปตามนั้น ก็เป็นเหตุให้เราจะต้องมายืนยันด้วยบัตรประชาชน เอาละครับ เมื่อเขาให้เรารอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ผมรอประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวจะกลับเข้าไปดูใน Google AdSense ของเราอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เหมือนเดิม นะครับ เราเข้าไปแบบเดิมเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าด้านบนหัวข้อที่เราเขาบอกเราว่าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตน ตรงนี้หายไปเรียบร้อยแล้ว ครับ มาดูในส่วนที่ยืนยัน PIN หน้าต่างตรงนี้ เขาก็จะบอกเราว่าการยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณเรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็นสีเขียวขึ้นมา โอ้โห ก็เป็นที่น่าชื่นใจ รอมาสี่เดือนลุ้นว่าโฆษณาจะโดนตัดไปไหม นะครับ เราก็ต้องคอยหมั่นตรวจตาดูแลช่องของเรา ก็ถือว่าเป็นรายธุรกิจส่วนตัวของเราอีก แพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่สร้างรายได้ให้กับเราได้อย่างแน่นอน นะครับ หลายท่านคงจะ รู้ผลอันหอมหวานของการทำ YouTube นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อย นะครับ การเตือนที่อยู่ด้านบนก็ไม่มี นะครับ และถ้าเพื่อนๆจะเข้าไปดู หลังจากนี้ นะครับ รายได้เมื่อครบร้อยเหรียญก็จะเข้ามาในธนาคารที่เราแจ้งไว้ นะครับ สำหรับหน้าธนาคารก็ให้ดูหน้าตำแหน่งนี้นะครับว่า บัญชีธนาคารของเราแสดงเป็นวิธีชำระเงินหลักแล้วหรือยัง นะครับ ถ้าอยู่แบบนี้ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ ขยันหมั่นทำคลิปลงในช่อง ของเรา นะครับ ตัวเงินที่จะเข้า มาทางด้านโฆษณาวางในช่องของเรา ก็จะเป็น สิ่งที่แปรผันตรงกับความขยัน นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดู ก็สามารถที่จะ เป็นรายได้ หล่อเลี้ยงชีวิตของเราอีก ด้านหนึ่ง และที่สำคัญ หลังจากที่ทำคลิปลงไปแล้วก็หมั่นตรวจตาหลังบ้าน ให้เรียบร้อยว่าคลิปของเราสะอาด ไม่มีมลทิน คลิปของเราไม่ผิดหลักชุมชนตามกฎกติกาของ YouTube ที่เขาว่าไว้ นะครับ ไปเช็คเมลว่าเขามีการเตือนอะไรเราไหม ถ้าทุกอย่างพร้อม หลังจากลงคลิปไปแล้ว เราก็จะสามารถ มีโฆษณาเข้ามาไม่ผิดกฎกติกา ก็โอเคนะครับ ขอให้ทำ YouTube กันอย่างมีความสุข มีปัญหาก็ปรึกษาหารือกันได้ ทุกขั้นตอน โชคดีเป็นของทุกท่านลาไปก่อน สวัสดีครับ